สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสันนะครับ นั่นก็คือ NISSAN SERENA e-POWER นั่นเอง ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะ นี่การดีไซน์ สไตล์ V-Motion นะครับสำหรับด้านหน้านะ สังเกตว่าการเป็น V-Motion เที่ยวนี้เขาจะแฝงกับไฟหน้าเข้าไป เป็นเซตเดียวกับกระจังหน้า ปกตินิสสันรุ่นก่อนเนี่ยที่เป็น V-Motion เนี่ยหลักๆ มันก็จะเป็นดีไซน์ของกระจังหน้านะครับที่เป็นตัว V นะ แต่สำหรับ ตัวใหม่แบบนี้นะเขาจะฝังไฟหน้าเข้าไปในการดีไซน์ด้วยกับ V-Motion เต็มรูปแบบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาการดีไซน์แบบ V-Motion ที่มีการเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นมากขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มีกล้อง มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ครบๆนะครับ บริเวณด้านหน้านะ การดีไซน์ความสวยอันนี้แล้วแต่นะครับ ชอบไม่ชอบนะ ถัดมากับการดีไซน์ด้านข้าง นะครับ เจ้าตัวนี้มากับล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ รัดด้วยยางขนาด สองศูนย์ห้าทับหกสิบห้า นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็บริเวณเสา A ตรงนี้ก็จะมีเป็นแผ่นกระจกนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าจะมีทัศนวิสัยที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งคนขับ สัญลักษณ์ e-power อยู่บริเวณด้านล่างของประตูนะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ประตูตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณเสา B เซ็นเซอร์ในการเปิดประตูนะ ก็เป็นแบบ kick sensor นะครับ เมื่อเรา เตะเข้าไปบริเวณเสานะครับ ประตูก็จะเปิดขึ้นมา ตรงนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับ เนื่องจาก รถเป็นแบบครอบครัวรถอเนกประสงค์บางครั้งเราอาจจะอุ้มเด็กหรือว่าถือของพลุงพลังนะ ไม่สามารถที่จะเอามือไปกดเปิดประตูรถได้นะครับ การที่เขาใส่ kick sensor มาบริเวณนี้ ทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้น อันนี้ต้องชมนะครับ ผมชอบ ในส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็มากับดิสเบรกนะ รถรุ่นนี้มาเป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยางหลังก็เป็นขนาด สองศูนย์ห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบหก ครับ มีวัสดุซับเสียงในซุ้มล้อเป็นอย่างดีนะ ด้านหลังนะ นี่ดีไซน์ด้านหลัง การดีไซน์ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของประตู นะครับ ที่สามารถ เปิดได้ แบบเต็มบานแบบนี้ นะครับ แต่ว่าการเปิดก็ยังเป็นแมนนวลนะ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นจุดขายได้ดีสำหรับเจ้าเซเรนาก็คือการเปิดประตูหลังอีกหนึ่งระบบนี่ อ่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีนะครับ เนื่องจากรถทรง เอ็ม พี วี แบบนี้การเปิดประตูหลังแบบเต็มบานแบบที่เราเปิดให้ดูในครั้งแรกเนี่ย มันจะทำให้ต้องใช้เนื้อที่ด้านหลังค่อนข้างเยอะ เวลาเราไปจอดในห้างหรือว่าไปจอดตามสถานที่ต่างๆเนี่ยพื้นที่ด้านหลังมันจะเหลือน้อยใช่ไหมครับ มันทำให้เราไม่สามารถจะเปิดประตูด้านหลังได้ เพราะฉะนั้นเราจะหยิบของหรือจะใส่ของในรถเนี่ยลำบาก แต่ว่าการที่นิสสันมีการดีไซน์การเปิดประตูครึ่งบนแบบนี้ได้เนี่ยทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้ได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบของเก็บของ นะ อันนี้ดีทีเดียวแล้วก็ดูพื้นที่ ด้านหลัง ถือว่ามีเนื้อที่ให้เก็บของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานแน่ๆสำหรับเจ้า Nissan Serena นะ แต่ว่า ประตูก็ยังเป็นแบบโช้คอัพนะครับ ก็เป็น manual นะ ถึงแม้ว่าการใช้แรงในการเปิดประตูด้านบนก็จะน้อย แต่ว่าการเปิดประตูทั้งบาน บานใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโช้คอัพอยู่ก็ยังต้องใช้แรงเปิดปิดอยู่นะครับ ก็อาจจะ เป็นปัญหาสำหรับคุณสุภาพสตรีบ้างเล็กน้อยนะ อ่ะ มาดูรอบๆคันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปโฉมภายนอกของเจ้า Nissan Serena ตัว e-Power ครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของห้องเครื่องนะครับที่บรรจุขุมพลัง e-Power ไว้นะครับนี่เราดูกันคร่าวๆก่อนนะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จไฟสำหรับเลี้ยงระบบไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นรถโชว์นะ โดยสเปคของ e-Power ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ให้แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะ ส่วนเครื่องยนต์ที่เป็นตัวปั่นไฟเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบใหม่นะครับสำหรับใช้งานกับระบบ e-Power เลยนะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็ออกแบบมาเพื่อปั่นไฟให้กับระบบ e-Power โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ สาม สูบนะครับ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ก็เป็นหัวฉีด Direct Injection นะครับ รองรับน้ำมันแค่ อี สิบ นะครับ เนื่องจากรถตัวนี้เป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะ ก็จะเป็นสเปคประมาณนี้อ่ะบอกอีกนิดนึงนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัส เอช อาร์ หนึ่งสี่ ดี ดี อี นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบใหม่ ไม่ได้มี ประจำการในรถยนต์รุ่นไหนเลย ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นระบบขับเคลื่อนกับรถรุ่นไหนนะครับ ออกแบบมาเพื่อปั่นไฟให้กับระบบ e-Power เท่านั้นนะ ก้าวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันครับ นี่ก็คือหน้าตาของเบาะคู่หน้านะครับ ปรับมือ อ่า กุญแจนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะ เป็นคีย์เลสนะครับ ถัดมานะ นี่ ปุ่มสตาร์ทแอบอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากนิดนึง แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของแล้วก็น่าจะคุ้นเคยได้ไม่ยากนะ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ เปิดหน้าจอเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มการทำงาน หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็น ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ รวมถึงจอกลางก็เช่นกันนะ ขนาดไซส์เดียวกันนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว ในส่วนของจอแสดงผลนะครับ เรือนไมล์เนี่ยก็ปรับได้ สอง รูปแบบนะครับ ส่วนจอกลาง จอกลางเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะครับ จอกลางเนี่ยเป็นมีเมนูภาษาไทยให้แต่ว่าจอเรือนไมล์เนี่ยไม่มีภาษาไทยนะ กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยทำได้สองโหมด เป็นแบบมีกล้อง แล้วก็เป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดานะครับ ม่านบังแดด ไม่มีไฟนะ มีกระจกให้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นขนาดใหญ่อยู่ ในส่วนของผู้นั่งด้านข้างนะครับ ก็จะมีนี่เป็นช่องวางแก้วมาให้นะครับ แล้วก็วัสดุตรงนี้เป็นหุ้มหนังนะ บุนุ่ม ตรงนี้ก็ยังเป็นเนื้อพลาสติกแข็งอยู่นะครับ มีดีไซน์คล้ายๆลายไม้นะ นี่ก็เป็นพลาสติกเนื้อแข็งนะครับ ไล่ลงมาจากจอกลางนะ ก็ลงมาอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดของตัว Audio นะครับ รวมถึงปรับระดับเสียงด้วยนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดกล้อง อันนี้เขาคิดว่าใช้งานบ่อยนะครับ เพราะว่าจะทำปุ่มแยกมาเพื่อให้มีการใช้งานได้ง่ายนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นะ อันนี้เป็นทั้งหมด สาม โซนนะครับ แยกซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังแยกได้ต่างหากนะครับ ปรับอุณหภูมิได้อิสระแบบ สาม โซน อันนี้ดีทีเดียว แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้เลือกด้วยนะ มี e-pedal ตรงนี้ให้กดด้วย มี อี วี ล้วนให้กดด้วยนะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเกียร์เป็นแบบกดปุ่มนะ ก็การที่เขาทำเซต การควบคุมต่างๆอยู่ตรงบริเวณนี้รวมถึงเกียร์แบบกดปุ่มเนี่ยมันก็จะช่วยลด พื้นที่นะครับไม่ให้เกะกะทำทำให้พื้นที่ด้านหน้าดูโล่งนะครับดูมีความกว้างขวางขึ้นไม่มีแบบอะไรมาเกะกะเยอะนะถัดลงมาก็จะมีนี่ตรงนี้ วางของได้นะวางโทรศัพท์ได้แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับสองช่องมีเป็นแบบ Type C แล้วก็ Type A มาให้นะครับสำหรับด้านหน้า นี่ก็วางของจุกจิกได้นิดหน่อย นะครับไล่ลงมาอีกนิด ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเป็นที่ วางของให้นะครับมีแผ่นยางมาให้ ตรงนี้แผ่นยางถอดออกมาได้นะครับเผื่อเลอะก็สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้การดีไซน์ตรงนี้เนื่องจากว่าตัว Serena ตัวนี้ครับเป็นตัว e-power เพราะฉะนั้นบริเวณใต้เบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นที่วางแบตเพราะฉะนั้น พื้นรถก็จะมีความสูงมากกว่าตัวไฮบริดธรรมดานะเขาก็เลยแก้ไข นะครับด้วยการดีไซน์มีที่วางของมาให้ตรงกลางนะแต่ว่าบริเวณตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะเดินทะลุไปด้านหลังได้นะครับถ้าคุณต้องการนะนี่ เบาะคู่หลังก็ เบาะแถวกลางเป็น captain seat นะครับแล้วก็แถวหลังก็เป็นแถวยาวนะ ไม่มีซันรูฟนะครับ ไล่มาถึงพวงมาลัยก็ออกแบบแนวสามก้านนะครับพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันในการควบคุมระบบต่างๆนะครับ ให้ลงมาอีกนิดอ่ะเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงออโต้โฮปุ่มก็อยู่ควบคุมอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็ดูการดีไซน์เขาดูเรียบๆง่ายๆนะครับแล้วก็ดูโล่งๆปุ่มควบคุมต่างๆอยู่แถวนี้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น trip reset drive mode นะครับโหมดการขับขี่การควบคุมต่างๆก็อยู่บริเวณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่โดยสารทางด้านหน้านะ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารทางตอนที่สองนะครับเบาะเนี่ยเป็น แบบ กัปตันซีทนะมีช่องว่างระหว่างกลางให้เดินทะลุไปเบาะแถวสามได้อย่างง่ายๆนะครับแล้วก็ ขั้นตอนการก้าวเข้ามาสู่ในรถเนี่ย ทำได้ง่ายนะเพราะว่ารถมันมีความสูงไม่ไม่เยอะนะครับทำให้เราสามารถก้าวขึ้นรถได้แบบไม่ต้องปีนนะรวมถึงความสูงของหลังคาเนี่ยทำให้เราเข้าออกได้สะดวกหัวไม่ติดหัวไม่ชนนะครับอันนี้ถือว่าดี จุดดีอีกอย่างหนึ่งนี่ กระจกบานใหญ่ใช่ไหมนี่ มีม่านบังแสงมาให้นะครับอันนี้ถือว่า เป็นจุดดีนะครับเพราะว่า บางครั้งเรานั่งโดยสารไกลๆเนี่ยเจอแดดกระจกมันบานใหญ่มันรับแสงเยอะเนี่ยการที่มีม่านแอบอยู่ตรงแผงประตูเนี่ยทำให้เราสามารถช่วยกรองความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะอืม ตำแหน่งเบาะนะครับ มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย เบาะนั่ง ค่อนข้างจะสบายอยู่นะ ความกว้างของพื้นที่วางขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เฮดรูมเนี่ยมีเยอะมากๆนะ แล้วก็มีช่องแอร์มาให้กระจายทั่วถึงทั้งคันนะครับ ความสูงของเบาะ อยู่ในเกณฑ์โอเคนะสำหรับผมแล้วก็ ตัวรองนั่งนะครับ ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยก็มีความ ยาวรองรับกับต้นขาได้ดีนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่นั่งสบายแล้วก็ทัศนวิสัยเนี่ยเรามองไปข้างหน้าเนี่ยถือว่ามองได้ค่อนข้างจะเคลียร์นะครับ คนที่นั่งโดยสารตำแหน่งนี้น่าจะชอบ ถัดมาก็ยังมีถาดสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆนะนี่มีสามารถวางแก้วได้นะครับ แล้วก็ ทำเป็น ที่วางอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วย อาจจะมาตั้งแท็บเล็ตนู่นนั่นนี่ได้นะครับ แล้วก็ มีช่องเสียบ ตรงหลังเบาะให้ด้วยนะ อันนี้ถือว่ามีใส่ใจในความ จุกจิกของอุปกรณ์ได้ดีนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก้าวไปดูที่นั่งแถวสามกันนะ สำหรับการเข้าไปที่นั่งแถวสามนะ ก็สามารถ เดินทะลุจากช่องกลางของที่นั่งแถวสองไปได้เลยนะครับ เนื่องจากรถมีความสูงของหลังคาค่อนข้างดีเนี่ยทำให้การเข้าออกค่อนข้างง่ายหัวไม่ติดนะ อ่ะดู หัวหมอนถ้าจะนั่งเบาะหลังเนี่ยต้องดึงขึ้นนะครับ ไม่งั้นตำแหน่งของหัวหมอนที่เก็บอยู่ตรงนี้มันจะดันหลังทำให้เรานั่งแล้ว ไม่สบายนะครับ เพราะฉะนั้นดึงหัวหมอนขึ้นมาแบบนี้นะ ลองนั่งดู ตำแหน่งของหัวหมอนเมื่อดึงขึ้นมาสุดแล้วก็รับกับศีรษะกำลังดีนะครับ ส่วนพื้นที่วางขานะสำหรับเบาะแถวสามนะครับนี่ดู มีให้ พอประมาณนะสำหรับชายไทยไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างผมผมถือว่า ให้ตำแหน่งที่นั่งค่อนข้างจะสบายอยู่นะครับตำแหน่งของตัวเบาะรองนั่งเบาะแถวสามสำหรับผมผมว่ามันต่ำไปนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่นั่งสบายอยู่ แล้วก็ ใต้เบาะนะครับไม่สามารถสอดเท้าเข้าไปใต้เบาะ หน้าได้นะ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีจุดชาร์จไฟมาให้นะครับอันนี้เป็น ยู เอส บี แบบ Type C มาให้นะ ช่องแอร์มีมาให้นะครับช่องแอร์มีมาให้ด้านเบาะแถวสามเนี่ยความเย็นมาทั่วถึงแน่นอนนะ ความกว้างของเบาะนะเท่าที่ดูประมาณคร่าวๆนั่งสามอ่ะเบียดได้อยู่นะครับ ก็ถ้าเดินทางไม่ไกล ผมว่าก็สามารถร่วมเดินทางไปด้วยกันได้แบบสามคนอยู่นะกับสำหรับคนไซส์ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แน่นอนลูกเล่น สำหรับถาดวางของก็ยังมีมาให้ที่ตำแหน่งแถวสามเหมือนกันนะมีที่วางแก้วหนึ่งช่องนะสำหรับเบาะแถวสามนะครับแล้วก็มีถาดวางของ อืม แล้วก็มีสำหรับด้านซ้ายจะมีปุ่มเปิดประตูมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ มีช่อง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้ ก็ ถือว่าให้รายละเอียดมาค่อนข้างครบนะ เดี๋ยวดูเบาะแถวสามปรับรายละเอียดได้อีกไหม นี่ครับ เบาะแถวสามสามารถปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะ อันนี้ก็ถือว่าในตำแหน่งช่วงบนลำตัวเนี่ย โดยสารสบายอยู่ส่วนพื้นที่วางเท้าก็มีมาให้พอประมาณนะครับ สอดปลายเท้าเข้าใต้เบาะไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบาะแถวสามของเจ้าเซเลน่าครับ สำหรับ Nissan Serena e-Power นะครับ ในวันที่เราถ่ายทำเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดราคานะครับ ก็ต้องมาลุ้นราคากันดูว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าราคาไม่ถูกแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคัน เพราะฉะนั้นโดนภาษีอ่วมแน่นอนนะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวไฮบริดนะครับนำเข้ามาจากมาเลเนี่ย ตัวนั้นจะ เสียภาษีฐานถูกกว่าเยอะมากๆนะครับ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ล้านกลางๆใช่ไหมแต่สำหรับเจ้าตัว e-Power นะครับ ราคาผมว่าน่าจะโดดไปอีกไกลเลยทีเดียวนะ ก็ลองชั่งใจดูนะสำหรับคนที่อยากจะขับรถครอบครัวแบบอเนกประสงค์นะ ผมว่าเจ้าตัวไฮบริดเนี่ยก็น่าจะรองรับกับการใช้งานได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ โดยอัตราความสิ้นเปลืองเนี่ยตามค่า Eco Sticker นะ เอาแบบคร่าวๆ เจ้าตัวไฮบริดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะ อัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยโดยทั่วไป ส่วนเจ้า e-Power เนี่ยอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความอัตราความสิ้นเปลืองเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านะเมื่อเทียบกับราคา เพราะผมว่าการเสียภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นมาเต็มๆเนี่ยมันสูงกว่าเยอะแน่นอน แต่สิ่งที่คุณจะได้นะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่สำหรับเจ้าตัว Serena Gen นี้นะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะแน่นอนว่าเจ้าตัว e-Power เนี่ยมันขับสนุกแน่ๆ ก็ต้องลองชั่งใจดูครับว่าคุณต้องการรถแบบไหน ถ้าคุณเป็นคนขับเองตลอดใช้งานแบบครอบครัวตลอดเนี่ยผมว่าเจ้าตัว e-Power น่าสนใจกว่าอยู่แล้ว แต่ความคุ้มค่ามันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เขาจะเปิด อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าการที่เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนว่าราคาสูงแน่ๆนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการแค่รถใช้งานแบบทั่วไป เอ็ม พี วี อเนกประสงค์ เจ้า Nissan Serena ตัวไฮบริดผมว่าก็น่าจะจบแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลแล้วกัน ก็สำหรับการพรีวิวในครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นก็อดใจรอสักครู่เจอกันใหม่แน่นอนครับ